เจอจนได้นะฮะกบยางนิวศรพิษขาวอมชมพูครับ นี่ครับ ขาวอมชมพูกับกบยางนิวศรพิษปลาช่อนฮะ ก็เป็น นา น้ำลงนะฮะนี่ปลาก็จะเริ่มรวมฮะ ก็ ที่ยืนอยู่ก็น้ำฮะ ใช้น้ำตีปลาเลยอะ โอเคครับกบยางนิวศรพิษเหนียวนุ่มชุ่มคอ เยี่ยมครับ ทำท่าเหมือนจะหมกไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม ใส่งามเลยฮะ นี่ ดู แล้วข้างในก็เป็น นิวศรพิษครับเหนียวนุ่มชุ่มคอฮะ กบยางนิวศรพิษนี่ ในปากฮะส่งลงคอไปเลยฮะกับช่อน หมายน้ำลงฮะ ก็ตี ผมก็ตอนนี้แดดมันร้อนอ่ะผมก็ตีพยายามตีเน้นๆเน้นๆตามช่องนะ แล้วก็ตามที่มันขึ้นจิบน้ำอะไรเงี้ย ก็ได้ผลครับกบยางนิวศรพิษ เหนียวนุ่มชุ่มคอเยี่ยมครับ